ครับ
สวัสดีค่ะอ่ะ ว่าจะทำคลิปปู่ ปู่มีเพื่อนใช่ไหม
ก็เลยรู้ว่าทุกระบบของร่างกาย
มุกตากลัว
ไม่ว่าจะโรคต่าง
ปู่หายไปเนาะ
ๆไหลย้อนนะคะ
โมแมน
คนที่ผื่นคัน
อ๋อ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 ไม่เอาแล้วปู่
งานเข้าแล้ว
อ่ะเข้าแล้ว ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องลูกร้องทำไมอ่ะ
ไม่ร้อง เดี๋ยวแม่เก็บไปทิ้งก่อนเดี๋ยวน้องจะเล่น
โอ้มามามาหาปู่มามาโอ้เร็วเร็วระแวงระแวง
เออ ระแวงอะ
ระแวงเหรอ
กลัวเหรอคะ
ระแวงเหรอ
แหม มีปู่แต่งชุดโกโกวาด้วยของน้องก็มีไม่ไม่ได้ใส่ให้น้อง
เออ มีป่ะใส่ป่ะไปใส่มาเลย
อ่ะ
ไปใส่มาก่อนเลยชุดโกโกวา
จะได้จะได้เป็นทีมเดียวกัน
เออ จะได้ทีมเดียวกัน
ไปแม่แม่ก็จะไปใส่เหมือนกัน
โกโกวาที่หนูอยาก
ตกลงเรามาขายของหรือเรามาอะไรเนี่ย
ครับ
ไปอ่ะหนูนั่งตรงนี้นะนั่งตรงนี้รอแม่เด้ออ่ะนั่งรอนั่งรอค่ะมันจะลงใช่ไหมมา
ครับ
ค่ะโอ้ยเนาะ
อุ้ยระวังลูก
ดื้อจริง ๆ ตอนแรก อ่ะอย่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายลูกผู้หญิงผู้หญิงอ่ะผู้หญิงท่องไว้ผู้หญิง
ก็จะช่วยในเรื่อง
อย่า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 ทุบลูกมันจะแตก มันจะแตก ไม่เอาไม่ทุบลูกน้อง
นอกจากนี้ก็ยังมีพวกโสม
อืมมันจะแตก ตัวนี้นะคะ ก็บรรยากาศนะคะ
ครับ
รอบนอกนะนะคะรอบๆนะคะ
ดูนะคะสำหรับ
เยอะเลยนะคะ
รู้สึกว่าอ่อนเพลียนะคะ หรือว่ามือเท้าเกร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีผลพวงมาจากตัวตับทั้งหมดเลยอ่ะปวดข้อปวดเข่าอย่างเงี้ยนะคะก็บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรารักษา
อืม เข้าไปข้างในไป
ครับ
ไปนั่งไปดูไป
ต้องรักษาข้อเข่าปวดท้องแน่นท้องก็ต้องรักษาค่ะโรคกระเพาะโรคอะไรอย่างเงี้ย
เราปักหมุดเบอร์นี้เหรอ
แต่บางคนที่เป็นนานๆก็จะรู้เลยว่า มันไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลองมาบำรุงตับ
หนึ่งเดือนครับสองกล่องเลยจะเป็นสามสิบเม็ดก็วันละเม็ด
ตอนนี้นะคะก็ นะคะทำ
นี่คือโปรที่สอง
ขายของไปด้วย
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ระแวงไปด้วย
เราดูแลตัวเองนะครับหนึ่งเดือนนะครับ
เสร็จแล้ว อ๋อ
เชื่อว่าความรู้สึกนะครับ
ด้านหลังนะคะ
นับจากก่อนและหลัง ผมเชื่อว่าต้องเห็นผลแน่นอน
อันนี้
ครับ
อันนี้หนึ่งเดือนนี่คือจะรู้สึก
มากเลย
สรุปแล้วตัวเนี้ยมันไม่ มันไม่ใช่เฉพาะสำหรับคนที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับตับหรือเป็นคนรักดื่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเคโรจังนะคะ
แต่จริงๆแล้วมันเหมาะกับทุกคนนะ
ก่อนถึงแยกคลองขุดจ้าพี่หนุ่ม
ครับ
ก็ไม่ได้มาสามวันช่างพงผอมเลย
นะคะ
เราเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยสารพิษในแต่ละวันเรามองไม่เห็นเลยค่ะ
อืมสนใจ
แล้วตับ
ใช่ครับ
อ่าช่างพง
ทำงานใน
ผอมขึ้นเหรอ
หมูกระทะนี่บอกของโปรดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตับก็จะทำงานหนักมากกว่าปกติ หรือแม้แต่คนที่เป็นป่วยเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะพอตับเขาจะทำงานหนักเยอะกว่าคนอื่น
ครับ ลุงจิมก็กินตับบ่อยนะครับ
โอ้
คนที่ชอบกินตับ
ดูบุหรี่ด้วย
ตับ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 
ใครคะ
นั่นไง
ฮะ
ก็นะคะ
หนูจะกินอะไรคะ
ก็จะมีมี
อ้าวนึกว่าหนูจะไปเต้นโกโกวาด้วย
ตับในการทำงาน
นี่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 
อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะเข้ามาช่วยเขาแบ่งเบาเขาลงมานะคะ
ครับ
อาจจะเขาอาจจะ
ฮะ
ค่ะขจัดสารพิษต่างๆก็ให้
เดี๋ยวไปเอาไปเอากับพ่อไปเอาอีกเครื่องหนึ่งกับพ่อปะ
ทำงานได้เต็ม ประสิทธิภาพมากขึ้น
ไป
ค่อยถาม
ไปนะ
เขาบอกว่า
ตายละ
มีคอมเมนต์มาว่าจำกัดอายุไหม
ไม่ค่ะ ตัวนี้ไม่ไม่ได้จำกัดอ่าอาหารเสริมหลักการทานอาหารเสริมทั่วไปอะค่ะ คืออายุสิบแปดขึ้นไปก็เริ่มทานอาหารเสริมได้ได้แล้วค่ะ
ครับ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ได้
สำหรับ
ตอนนี้นะคะ
ลูกค้าที่ทานเจนะครับ
ออแอลก็
ที่ทานเจ
เอาน้องไปไปไว้กับพี่ดีแล้วเนาะนะคะพอดีเพื่อนก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อน
สามารถทานได้นะครับ ไม่มีส่วนประกอบที่ต้องห้ามนะครับสำหรับคนที่ทานเจนะ
คิดถึงพ่อนะคะก็เลยเดินไปอยากไปหาพ่อนะคะ
ทานได้นะครับ
อ่ะ นะคะ
ถามครับถาม
ยูทูบเบอร์แม่ลูกอ่อนก็
เบาหวานความดัน
ก็สิประมาณนี้เด้อนะคะ
ทานได้ไหมครับขอบคุณครับ
นะคะ
ดีเลยค่ะ ดีเลยค่ะเบาหวานความดันตัวนี้ดีมาก
ขอบคุณมากๆค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นเบา
เลือดเกิดขึ้น
คืออะไรกัน
โลหิตจาง
คนเป็นไทรอยด์ทานได้ไหมครับ
ทานได้ค่ะ
ทานได้ครับ
ค่ะไม่มีข้อจำกัด
อ่า
อยากใช้ไมค์มาหาลุงจิมมี่นะครับคำถามนะครับมานะครับ
แต่อีช่างพงขออยู่นี่เด้อ
อยากให้ YouTube พวกเรานะครับ ดูที่ช่องของเรานะครับว่ามีคำถามนะครับ
พอดีอ่า
มีคอมเมนต์ที่ FC เขาคอมเมนต์มาครับ
โอ้ยมาดูมาดูอะไรนี่ดูอะไรนี่ค่ะ
มา
เป็นอะไรกันบ้างไหมเนี่ย อ๋อ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะ
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ตายแล้วนะเนาะ
เป็นหอบ ดีเลยค่ะ เป็นหอบเป็นหืดทานได้ไหมคะ ทานได้ค่ะ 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 ใช่ค่ะ มันเป็นตัวบำรุงนะคะ
เป็นโรคสักอย่างทานได้ไหมคะ
เมื่อกี้แม่เบนถามว่าไงครับบอกจดจดจด
หยอกหยอกเนาะ
บอกว่าผู้ชายที่ลงพุงหน่อยทานได้ไหมคะ
จดจด ผู้ชายที่ลงพุงหน่อยทานได้ไหมครับ
ใช่ค่ะว่าดีมากเลยค่ะ
ยังอ่ะ
ดีมาก
อ่าเขาช่างพงอีกแล้ว
เพราะบางที
อย่าว่าแต่ช่างพงเลย กับตันหุ่นเล็ก ๆ ยังลงพุงเลยครับเนี่ย
ตัวเนี้ยมันไม่จำเป็น
จ่าเอ็มนี่ก็ลงพุงครับ
ไม่ใช่ลงพุงหน่อยแล้วอันนี้ลงพุงมาก
นะครับคุณ
ลุงจิมมี่ก็มีพุงนะครับเนี่ย
นะครับคุณอรุณีนะครับให้ช่องนะครับพี่ลาวันนะครับ
แต่ทำไมลุงไม่มีพุงอ่ะ
Channel หนึ่งชุด
ป้าวันมากดให้แล้วนะคะ กัปตันไปไหนมาไม่หลายวันไปทำธุระมานะครับ
นี่ขนาดยังไม่ได้คุยนะมีหนึ่งชุดแล้ว
ไม่มีค่าครับผม
นะครับช่องนะครับเฟื่องบุญชูอีกหนึ่งชุด
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย
มีบอร์ดด้วยนะคะ
มีใครอยากสั่งในนามกัปตันไหมครับ
เพราะว่าบางมันมันมาจากความ
ครับ
มีใครจะสั่งแนะนำมุกตาพาเพลินไหมคะ
อ่อน
ช่องแอนชาแนลหนึ่งชุด
คือจริงๆมันเป็นตัวบำรุงแล้วตัวเนี้ย
โอ้แข่งกันมีกัปตันเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างๆกัปตัน
ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีข้อ
แฟมิลี่แฟมิลี่
นะคะมีกัปตันนะ
จำกัดในเรื่องของโรค
ครับ
นี่ตรงนี้เหมือนได้อยู่
ยกเว้นอย่าง
แอนแฟมิลี่
ทุกช่องจ้าพี่ทางกล้องเยอะมากค่ะ
โรคร้ายแรง โรคที่เป็นแบบอวัยวะไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะแพนกล้องด้านขวาให้ดูนะคะ
ครับ
ช่องโกโก้ไลท์หนึ่งชุด
โอ้
เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องหัวใจโตเนี่ย ผมเคยมีคำถามอยู่กับผลิตภัณฑ์หนึ่งเขาก็สอบถามเรื่องหัวใจโตนะ
ค่ะ
ซึ่งหมอบางทีหมอก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันคือโรคอะไรโรคหัวใจโต
จริง ๆ สารสกัดของเรามันมันมันช่วยลดภาวะของการเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ
นะ อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยคือ
ครับ
แล้วมันไม่ได้มีสารสกัดตัวที่เป็นการกระตุ้นเหมือนอย่างอย่างตัวรีอาเนี่ยเราจะบอกชัดเจนว่า
ไอ้สรุปลิโป้หรือโปลิ
ครับ
ทานไม่ได้นะคะสำหรับโรคหัวใจ เพราะว่ามันจะมีตัวที่กระตุ้นให้
แมนพี่โสดีไม่มีแดดนะคะ
ให้ร่างกายมันสูบฉีดเลือดมันสูบฉีดเยอะ
ข้างยังมีข้างล่างอีกเด้ไม่ใช่เพราะข้างบน
ครับ
แต่ว่าสำหรับสารสกัดตัวเนี้ยคือไม่ไม่ได้
นะข้างล่างด้วยนะคะ
ป้าล
มีสารสกัดที่จะช่วยกระตุ้นในตัวของการตื่นตัวของร่างกายที่มันเยอะ
ีสวัสดีครับ
ครับ
นะคะ ก็ทานได้ค่ะ
ก็วันนี้เอาขากล้องสูงมานะคะขากล้องตัวใหญ่เนาะ
วันละหนึ่งเม็ดค่ะ
ตัวน้อยก็แล้วแล้วเด้อยู่ข้างหลัง
คนที่นะคะไปคนที่มีค่าตับมีปัญหาที่ไปตรวจนะคะ
สั่งอีกแล้วอะ
ลองไปตรวจดูเลยว่าก่อนทานนะคะค่าตับถ้ามีแล้วหนึ่งเดือนลอง
วอเรียสวยมากเลย
โอ้
ตรวจอีกครั้งหนึ่งลองตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ย ใส่
จะเห็นว่าค่าตับมันดีขึ้น
ไปมึงไม่นะเจ้าน่ะ
มะเร็งตับระยะสามทานได้ไหมครับ
มาอยู่ไกลกว่าหลาย
มะเร็งตับทานได้ไหมครับ
แจ๋ว
ครับผม
เจ้ามาอยู่ไกลกว่าหลาย
จริงๆอ่ะคุณพ่อก็เป็นมะเร็ง มันอยู่ที่คนว่า
ข่อยบ่ได้จักกอง
จะ
โอ้ย
จะบอกว่ายังไงดี จริง ๆถ้าโรคร้ายแรงอ่ะเราไม่แนะนำอยู่แล้วล่ะค่ะ
น้องบ่สงสารข่อยเลยอะ
โอเคครับผม
ทางการแพทย์จะไม่ได้แนะนำในเรื่องของโรคร้ายแรง
โอ้ยข่อยสิให้แล้วเนี่ย
เยอะๆอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างตัวคุณพ่อเนี่ยเองก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน
เดี๋ยวมาเห็นกันน้ำส่งใจซะเนี่ยโอ
นะคะเป็นมะ หัวใจรั่วเหรอ
เอ้อ
สร้างพงกับบ่มี
ผมว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับหัวใจนะครับ เกี่ยวกับหัวใจนะครับ
มันเป็นเรื่องที่
มันจะเป็นเรื่องที่ทางการแพทย์เขาเขาดูแล
ทางการแพทย์ใช่
สงสารแต่ผู้เดียว
มากกว่า
ใช่ค่ะ ต้องต้อง
ข่อยบ่
นะครับ
ปรึกษาแพทย์นิดนึงนะคะ
สงสารเลย
ครับ
ถ้าเป็นโรคร้ายแรงโรคหัวใจแบบรุนแรง
นะฮะ
กดให้แล้วค่ะ
อะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
ปรึกษาแพทย์ก็ได้ค่ะ ก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์เนาะ
มันเหมือนกับผลิตภัณฑ์บางอย่างนะจริงๆเขาเรียกว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อน อันนี้มีไหมครับบอส
มีมีค่ะ
มีไหมครับข้างกล่อง
ควรปรึกษาแพทย์นะคะ
แล้วเขาก็เขียน
ครับ
โรคร้ายแรงต้องปรึกษาแพทย์นะ
อยู่นี่เลย
อ่า
คะ
เออ
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะบนโลกนี้เลย
อยากขายครับอยากขายมีใครอยากสั่งซื้อในนามกัปตัน
ถ้าเราป่วยเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยเราแนะนำ
ครับ
ไหมครับ
ให้ปรึกษาแพทย์นะคะก่อนดีกว่า
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรารีบนะครับตัดสินใจทานก่อน
FC อยากดูหน้า
หน้า
FC
คิดว่า
ใครอ่ะ
ว่าช่างพงหล่อแง
มันดีนะครับ มันจะดีหมดทุกอย่าง
ครับ
จะบอกว่ายังไงดีคะผลิตภัณฑ์แต่ละ
ครับผม
ครับ
ตัวมันอาจจะไม่
พี่นี่ไหม
แนะนำมาหนึ่ง
ได้ดีทั้ง
อ่าฮะ
ตัว
บนโลกนี้
อยากให้สั่ง
อะ
ครับ
อ่ะเรายกตัวอย่างเหมือนโรคมะเร็ง
อีกอ่ะ
คนได้ยินเสียง
รักษาหมอคนเดียวกันยาตัว
พี่พาม
ครับ
เดียวกัน
สิบบาทเด้อค่ะเด้อ
ช่องแบงก์กกอกหนึ่งชุด
ครับผม โอ้
บางท่านนะคะบางท่านหาย
สั่งเซตสองในนามกัปตันแล้ว
บางท่านเสียชีวิต
อ่าอันนี้
ค่ะโอ้ขอบคุณมากๆ
อันนี้เราต้อง
ซูมใกล้เนาะนะคะ
เลยนะครับ
ตามหลักของความเป็นจริง
ใครอยากดูอะไร
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนที่เป็นโรคร้ายแรงนะคะ
บอกแอลได้นะคะ
แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ
เอ้า
เป็นไส้เลื่อนไทยได้ไหม
ให้เลื่อนทานได้
โรค
คุณพี่อนับยา
ไหมครับ
โรคโรคไส้เลื่อนจะเกี่ยวกับการเราทานอาหารไม่เป็นเวลา
อ่า
ไส้เลื่อน
ไส้เลื่อนจะเป็นการเกี่ยวกับ
เซตสองใช่ไหมครับผม
เขาเรียกเยื่อผนังตรงเนี้ยตรงกระเพาะลำไส้เนี่ยมันอักเสบ
โอ้กัปตันได้แล้วครับหนึ่งเซตนะฮะเซตสอง
มันทานได้อยู่นะทาน
ปาลีสวัสดี
ใครสนใจสั่ง
ช่องปู่มหา
ได้
กัปตัน
มุนีหนึ่งชุด
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สรุปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว
เอ๊ะทำไมเขาไม่ประกาศเนาะกัปตันเซต
ปู่
บำรุง
สอง
ปู่ประกาศเองนะ
นะคะเป็นตัวบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูนะคะ
ทานได้นะลูกจิมไส้เลือดทานได้ครับ
ไส้เลื่อนทานได้ค่ะ
ทานได้ครับทานได้
กัปตันรอลุ้นอยู่นะฮะรอฟังเสียงประกาศอยู่นะครับ
โอ้ยพี่พี่หนุ่มดูผีเสื้อยัง
มีอย.
ผีเสื้อตรงไหน
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ส่งตรวจในเรื่องของสารสเตียรอยด์ให้อยู่
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
น่าจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะมีผล.